ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อจังที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะกะสิพามาเบิ่งอีกชุดหนึ่งนะครับพี่น้องครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดงวดทองเลือดร้อยเกรดประกวดนะครับพี่น้องครับ ทองล้วนๆมีแต่ใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนี่มีไห่อยู่ด้วยกันอยู่นี่เจ็ดโตนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันเนาะที่นี่ต้นทอนฟาร์มนะครับเด้อพิกัดอยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งชัดๆที่ละโตนะครับเนาะเบิ่งเบิ่งแต่ละตัวนะครับพี่น้อง แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับดูชัดๆมีแต่ถึกๆนะครับ เอาถือว่าเป็นทีเด็ดของอ่า บามันพันแท้อีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับคุณชูกะสิพาพี่พาน้องนี่อ่าไปทักทายกับทางพี่ต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เรามาคลิปเลือดร้อยท้องล้วนๆนะครับแล้วก็ไซส์เป็นวัวเกรดประกวดที่มี
ครับ
story ได้แชมป์ติดตัวกลับมาด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มนะครับ
ครับผม
ที่อยู่ ฟาร์มที่ตั้งฟาร์มนะครับ บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
ครับผม
เปิดให้ดูทุกวันนะครับ
ที่นี่มีวัวให้ชมทุกวันเข้ามาได้ทุกวันนะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมตัวแรกกันเลยนะครับ
ตัวแรกนี่จะเป็นลูกสาวของสติงเลสิบทับศูนย์นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเลสิบทับศูนย์นะครับเด้อ
น้ำเชื้อก็เจ็ดหมื่นแล้วนะครับ
เออน้ำเชื้ออ่ะเอาหัวไปทางคอกหนึ่งกันเลยฮะนี่ น้ำเชื้อก็ประมาณเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องครับ สติงเลสิบทับศูนย์ เอออ่ะไปจัดทานนิดนึง นะครับ อ่ะตัวนี้เขาท้องตัวไหนพี่ต้น
ตัวนี้ท้องกับวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้านะครับตัวนี้ท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
สติง นี่ท้องในสี่เดือนกลัวน่าจะเป็นวัวท้องแรกหรือเปล่าครับ
ดูนะครับ ท้องแรกแทบจะทุกตัวเลยนะครับมีท้องสองอยู่ประมาณสองสามตัว
เป็น อ๋ออ่ะพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะแตะแตะร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าครับ
ร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าหลังตรงดีด้วยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะ
ครับ เส้นหลังของสติงเลสิบทับศูนย์ไม่ต้องพูดถึงครับ
นี่ สติงเลสิบทับศูนย์นะครับเอาเบื้องมุมนี่นะครับ นี่ไซส์ใหญ่ๆเลยผู้ใดหาบรามันแท้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันตัวแรก ตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่ะแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ
ย้ำนะครับเป็นสติงเลสิบทับศูนย์บวกกับ
อ่า
วินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้านะครับ
ครับ อ่ะนี่ผู้ใด
แดงแน่นอนครับ
ผู้ใดมักพันธุกรรมสายนี่นะครับพี่น้องค่ะเอาตัวนี้ไปพิจารณาครับ ดูโคนหางนะครับพี่น้อง หลังยางเป๋นะครับตัวนี้พี่น้องครับนี่ท้ายอย่างอลังการเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆ
อยู่อยู่ต้นทอนไม่ต้องกลัวครับอ้วนทุกตัว
อ้วนทุกตัวนะครับพี่น้อง
<laughs>
อ่ะพวกนี้น่าจะมีใบเพชรแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
มีครับมีครบหมดเลยครับ
อ่ะ พร้อมใบเพชรนะครับพี่น้อง
ใบเพชรอย่างสวยครับ
อ่ะใบเพชรย่างสวย นี่ ใส่ใหญ่ๆอ่ะเบิ้งไอ้เบิ้ง
ดูความใหญ่ดูความสวยนะครับนี่ท้องแรกนะครับถ้าท้องสองท้องสามนี่ก็จะไปอีกครับ
อ่ะ เอาดูท่าเดินครับบัดนี้ เดี๋ยวจะพาเบิ้งบามันแทยางพี่น้องครับ
ดึงไปเดินหน้าไปทางนู้นเลยอ่า
อันนี้ อันนี้ง้อยังเสียใหญ่ไปได้อีกหลายอยู่ด้วยพี่น้องครับ
ใหญ่ไปได้อีกครับดูท้ายนะครับดูท้ายหนาๆตันๆนะครับ
เออ นี่เบิ้งไทยอลังการได้พี่น้อง อ่ะ ท้ายอลังการ ให้ดูท่าเดินนะครับนี่ เดิน อ่ะเดินไปลูก เออ
ตื่นลมสักหน่อยนะครับนี่
เออ อ่ะ
ดูฝั่งนี้
สวยๆใหญ่ๆครับพี่น้องครับแสนหก นี่ อ่ะตัวนี้เลือดลอยสนุกสื่อราคาลูกผสมครับพี่น้อง อ่ะตัวแรกนะครับเดี๋ยวจะพาดูตัวที่สองเลยนะครับเนาะ
ตัวที่สองก็จะเป็นสติงเลย์สิบทับศูนย์เหมือนกันนะครับ
อ่ะ ครับผม จะ
ท้องแบบเดียวกันเลยครับท้องวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้า
อ๋อแบบเดียวกันเลยพี่น้องครับสายเลือด
ตัวเดียวอ่าครับ
สายเลือดแบบตัวแรก
อ่าสองสองตัวนี้มาจากน้ำเชื้อหลอดเดียวกันนะครับ
ครับ
คือน้ำเชื้อแพงก็เลยอ่าเขาวางตอนนั้นเขาวางซีด้าแล้วเขาก็เลยวางท้อง
ครับ อ๋อ
ก็เลยได้ลูกมาสองตัวนี้ครับ
ปันวัวแฝดเนาะเออ
ใช่ครับ
เอาเอียงหน้าท่านอีกนิดนึง เออเอียงซ้ายมาอีกนิดนึงครับ
ดึงมาอีกนิดนึง
เออจะได้แสงสวยๆไม่ไม่เออมามุมนี้
อ่า โอเค
โอเค อ่ะ
นี่ครับ
นี่พี่น้อง
ดูเส้นหลังใช่ไหมฮะนี่ยังจัดไม่
ตัวตัวนี้กับตัวเมื่อกี้นี่คล้ายๆกันเลยพี่น้อง
นี่นะครับ ไข่ใบเดียวกันครับนี่
เอ้า
เอามาจากไอ้พ่อเป็นสติงเลสิบทับศูนย์เหมือนกัน
เออเดี๋ยวให้เพิ่นจัดทางว่าแป๊บหนึ่งกันพี่น้อง
ดึงขานี้ไปก่อน
เดินเดินหน้าอีกนิดนึงก็ได้ อึ๊บ เออ เอออ่ะ
ดึงขาหน้าไปแนท เดี๋ยวดูนะครับ
อันนี้ก็ท้องไอ้วินเชสเตอร์เหมือนกันเนาะ
ตัวนี้ก็ท้องวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้าเหมือนกันนะครับ
ตัวนี้ท้องกี่เดือนพี่ต้น
ตัวนี้ท้องได้หกเดือนกว่าครับ
หกเดือนกว่าด้วยครับพี่น้องครับส่วนสูง
ใกล้จะได้กินน้องแล้วครับดูนมลงแล้วครับ
เออ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับพี่
อ่านม นมเป็นเต้าแล้วนะครับท้องแรกนะครับทั้งคู่นะครับ
ท้องแรกทั้งคู่ด้วยครับพี่น้องปานงัวแฝดเนาะนี่ดูแผ่นหลังดูความเต็มนะครับพี่น้อง
ใช่ครับ
นี่ ส้นสูงก็น่าจะใกล้เคียงกันกับตัวเมื่อกี้นะครับเนาะ
ครับ อันนี้ตัวนี้น่าจะแตะร้อยห้าสิบครับ
เล็บจิกๆเบียดร้อยห้าสิบได้นะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวดูราคาก่อน
ดูดูข้อขาดูอะไรนะครับสวยมากนะครับ
ครับผม
ดูชีสนี่กระชับไปเลยนะครับชีสนี่สวย
ตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่ากันเลยครับสองตัวนี้เลือกกัน
อ่ะ ราคาเท่ากันนะพี่น้องครับกับตัวเมื่อกี้เนาะ
ครับ แต่ตัวนี้จะได้เห็นน้องเห็นเห็นลูกก่อน
เห็นลูกก้อนนะครับ
ครับ
อ่ะ นี่หนึ่งแสนราคาเท่ากันนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะเลือกเอานะครับ นี่พ้นหาง ดูฝั่งขวานะครับ อ่ะ พี่น้องสิมักแบบไหนสั่นละครับผมอยู่นี่ก็ถือว่างามสุดโตนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ อันนี้คือตัวที่สองของชุดวัวท้อง อ่ะดูหน้าตรงดูช่วงไหล่นะครับ อ่ะ สวยๆเลยตัวที่สอง นะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นตัวที่สามนะครับพี่น้องเด้อไปใส่ไปนะว่าเบิ่งใส่ใหญ่คือกันนะครับ ใส่ใหญ่เช่นกันเนาะ นี่
เดี๋ยวตัวต่อไปเราไปดูจูดก็ได้ครับจูดท้องกับอ่าตัวนี้ท้องกับ
เอาจุดเออ
หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศครับ
หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะ
นี่ครับตัวนี้ดูไซส์ใหญ่ๆครับ
หนึ่งทับเจ็ด ไซส์ใหญ่จุดหนึ่งทับเจ็ด ตัวนี้ท้องกับพ่อไหนครับ
จูดสี่ทับสิบสี่ตัวนี้เป็นท้องสองนะครับท้องแรกอ่าบุญชูน่าจะจำได้ที่อ่าออกเป็นวัวเทาที่สวยๆที่พี่ขายไปแล้วครับ
อ่า อ๋อ ครับ
ตัวนั้นขายไป เก้าหมื่นห้าพัน
ตัวนี้วันนี้ท้องอีก
เฉพาะลูกมันนะครับ
ท้องอีกแล้ว
ตัวนี้ท้องอีกแล้วครับท้องกับหนึ่งทับเจ็ดแยกเพศ
ครับผม
ได้ตอนนี้ได้เดือนกว่านะครับตรวจท้องเรียบร้อยครับตัวนี้ร้อยห้าสิบกว่าครับ
ส่วนสูงเขาอยู่ที่ ใส่ร้อยห้าสิบกว่าด้วยพี่น้อง
แต่พอดีด้านหน้าเขาไปยืนมันต่ำไปหน่อยครับ
มันต่ำนะครับพี่น้องมันมันเป็นหล่องนะครับตรงนั้น
อ่า ครับ
อ่าลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับตัวนี้ตัวที่สองครับ
ตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
สองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง เออสองแสนสองหมื่นห้าพัน
เห็นไหมครับสวยมากใหญ่มากนะครับวัวเริ่มกลับมาเต็มเพราะว่าแยกนมไปนะครับแล้วก็มาท้อง
นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งค้นหางตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ
โคนหางยิ่งกว่าจระเข้ครับ
นี่ ยังใหญ่นะครับตัวจริงๆต้องมาเบิ้งเอาผู้ใดมักนะครับพี่น้อง
อย่างใหญ่ครับ
นี่ เดี๋ยวจะพาดูฟังนี่นะครับตัวจริงใหญ่มากนะครับเด้อดูแผ่นหลัง ดูความเต็มนะครับเนาะ อ่ะ นี่ดูเนื้อหนังไกลๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปถามราคาให้นะครับ เดี๋ยวครับผมย่างออกมาอีกกัน อึ๊บ
ใหญ่ไหมครับดูขาที่ใหญ่มากจูดนี่แบบ
สวยมาก ตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เนื้อตัวเขาจะมาดีลึก ตัวนี้เปิด สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
สองแสนสองห้าพันนะครับพี่น้อง สองแสนสองหมื่นห้าพันนะครับ เออนี่เอาผู้ใดหมักยังไงอันนี้เป็นตัวเบอร์สามนะครับพี่น้องครับ เล็บบ่มีปัญหาเดี๋ยวจะให้ดูแผ่นหลังชัดๆนะครับเนาะ อ่ะนี่ จะให้ดูแผ่นหลังชัดๆดูใกล้ๆเลยเด้อพี่น้อง อืม นี่อยากให้เบิ้งอ่าเห็นหลายๆมุมใส่กันนะครับเนาะ ดูใกล้ๆเลยดูคลิปจาก Boonchoo นะครับ อ่ะนี่อย่างใหญ่ นะครับ
แล้วก็ข้อดีของตัวนี้โบ๊ทเต็มเลยครับเห็นไหมฮะหูที่ติดโบ๊ท
ครับผมนี่ โบท
ตาก็ขอบตาดำเลยครับ
อ่ะมาเบิ่งมุมไกลๆขอบตาดำมีแพนด้าแล้วพี่น้อง
เห็นไหมคราวที่แล้วที่พี่บอกขอบตาดำนี้ตัวเมียแน่
ครับ เออ
นะครับตัวนี้ก็ใส่กันหนึ่งทับเจ็ดแยกเพศไว้นะครับ
ครับ
น้ำเชื้อสองหมื่น
อ่ะตัวที่สามต่อไปตัวที่สี่
ครับเดี๋ยวเรามาดูวัวเทามั่งครับเดี๋ยวเอาวัว
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเอา
เจเค พนมแลนด์ออกให้ดูครับ
เดี๋ยวให้เอาตัวนี้ออกมากันด้วยพี่น้องเด้อ
เอาเอา
รอแป๊บหนึ่งครับ
เจ้ากล้วยด่าง
ครับ อ่ะต่อไปพี่น้องครับเอาออกมาให้เบื้องแล้วนะครับพี่น้อง
เรามาดูวัวเทาครับบุญชู
อ่ะ วัวเทาตัวตัวย่างเต็มนะครับพี่น้องครับ
ครับตัวนี้ตัวเขาเนี่ยเป็นอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ท้องอยู่กับแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้าแยกเพศนะครับ
ครับ
ตัวนี้ได้อ่าสี่เดือนแล้วนะครับท้อง
อ่ะ ท้องสี่เดือนแล้วพี่น้องครับ
เป็นท้องที่สองนะครับท้องท้องแรกเขาก็เจ้ากล้วยไข่
ท้องที่สอง กล้วยไข่
มือชูจำได้ไหมครับเจ้ากล้วยไข่ที่พี่ขายไปแล้วครับ
กล้วยไข่ อ๋อขายไปแล้ว อันนี้ก็กล้วยด่าง
อันนี้เจ้ากล้วยด่าง
เจ้ากล้วยด่างครับพี่น้องครับ
ตอนเดินสนามเขาใช้ชื่อว่าเจ้ากล้วยด่างครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้จากแบรนด์ เจ เค ด้วยพี่น้องครับ เจเค
ครับ
พนมแลนด์เนาะ อันนี้เดินสนามดีกรีเขาพี่ต้น
ตัวนี้ได้อ่า ได้แชมป์ น่าจะเป็น เอ่อ reserve หรือไงผมไม่มั่นใจนะครับน่าจะไม่ไม่ใช่ reserve เป็น แชมป์ แชมป์ในกลุ่มอะครับผมจำไม่ได้
อ่ะแล้วแล้วตัวนี้เป็นเป็นเป็นสายทางไหนพี่ต้นครับ
ตัวนี้เขาเป็นอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ครับ
อาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ด้วยพี่น้อง แบรนด์ เจ เค สูงก็จะน่าจะร้อยห้าสิบเลยพี่ต้นตัวนี้
อ่าได้ครับน่าจะประมาณร้อยห้าสิบนะครับดูความลึกนะครับ
ได้ ครับย่างลึก
ดูก้อนเนื้อท้ายมาแล้วนะครับเริ่มกลับมาสมบูรณ์เท่าเท่าตอนที่เขาท้องใหม่ๆนะครับ
ครับ ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่ะเมื่อทองตัวยังไงมิตรตัวแสนกว่าบาทพี่น้องไทยมาซีซีตัวนี้แหละครับผมแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ตอนนี้มีเงินห้าแสนได้ลูกไปวัวไปสามสี่ตัวท้องพร้อมนะครับ
เงินห้าแสนในติดทองไปหลายๆตัวเลยแหละพี่น้องครับนี่
เมื่อก่อนเงินห้าแสนได้ตัวเดียว
ตัวเดียว นี่พี่น้องครับดูร่องหลังดูอย่างเต็มเลยนะครับเด้อนี่แหละงวดระดับเก็บประกวดครับผม
แล้ววัวของ เจ เค พนมแลนด์เนี่ยข้อดีของเขาคือเห็นไหมครับเรื่องความลึกความ smooth ของลำตัวแล้วก็ชีทที่กระชับสวยนะครับ
เป็นงวดที่เน้นๆเพื่อจะเน้นในเรื่องของความลึกครับพี่น้องครับแบรนด์เจเค
ใช่ครับแล้วก็ก้อนเนื้อท้ายนะครับ
นี่ท้ายเกาะ
ที่ ที่ เฮียหมูแกบีดมานะครับเขาจะบีดมาได้ดีครับ
อ่า เบื้องช่วงถ่ายเบื้องกระดูกใหญ่สุโตครับ
ครับ
อ่ะนี่แหละตะหนอกนี้อย่างใหญ่เลย เดี๋ยวจะพาดูหน้าตรงนะครับเนาะ ดูช้าๆชัดๆไปทีละส่วนครับพี่น้อง นี่ดูให้จุใจไปเลย อันนี้เจ้ากล้วย
สวยมากนะครับวัวตัวนี้ผมบอกเลยว่ามี
กล้วยด่าง
มีเสน่ห์
ครับ
มองแล้วไม่เบื่อ
ครับ อ่ะ นี่แสนกว่าบาทพี่น้องครับไฟเสือพอถึงสองแสนได้ตัวบักใหญ่นะครับ นี่เรื่องตำหนินี่หายห่วงครับเน้นคุณภาพ อยู่นี่คุณภาพเน้นๆนะครับ เงาหางในเบื้องแต่ละตัวครับใหญ่ก็หางแขอีหลีเด้
วัวตัวนี้นะครับตอนเจ้าของแรกซื้อมาในสามแสนกว่านะครับตอนเด็กๆใช่ครับ
ครับ อืม เป็นวัวเด็กด้วยตอนนั้น
เฮียหมูขายเข้ามาในสามแสนกว่า ตอนนี้ผมมาทำท้องอีก ยังอยู่ที่แสนกว่าบาท
ครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องครับตัวต่อไปก็จะเป็นวัวจากแบรนด์ เจ เค อีกตัวหนึ่งนะครับสังเกตว่าจากแบรนด์ เจ เค ด้วยพี่น้องตัวนี้หางใหญ่หางอ้วนครับวันนี้พี่น้องเอ้ยเอา
ดูครับ เรื่องความลึกเห็นไหมครับแล้วก็ชีสเหมือนกันเลยครับแล้วก็ก้นเนี่ยครับวัวของ
เนาะ
เจ เค พนมแลนจะเป็นแบบนี้
ตัวนี้เขาท้องกี่เดือนแล้วพี่ต้น
ตัวนี้ท้องได้แปดเดือนกว่าคลอดวันที่สิบเดือนหน้านะครับ
โอ้สิบมกราด้วยครับ
แล้วจุดเด่นของตัวตัวนี้นะครับตัวเขาเป็น เจ ดี เอช Attomanso ห้าหนึ่งแปดทับสี่
โอ้ ครับ
แล้วมาท้องอยู่กับล็อกสตาร์หกสองห้าแยกเพศนะครับ
นี่สายไอ้ เจ ดี เอช นะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
ทองกับล็อกสตาร์
ล็อกสตาร์นี่หาน้ำเชื้อไม่ได้นะครับแยกเพศ
อันนี้ ตอนนี้น้ำ น้ำเชื้อเท่าไหร่ไม่รู้เลยล็อกสตาร์นี่
สองหมื่นซื้อไม่ได้
เออสองหมื่นอัพเลยพี่น้องนี่
เพราะไม่มี
นี่ยางกว้างตัวนี้เป็นวัวท้องที่เท่าไหร่พี่ต้นลูกที่เท่าไหร่
ตัวนี้ท้องสองครับท้องแรกกับท้องแรกนั้นผมขายไปแล้วกับ
โอ้
หนึ่งทับเจ็ดออกมาแดงจนจนเป็นเม็ดมะขามเลยครับตัวนั้น
อ่ะ นี่ยางลึกสูงในร้อยห้าสิบกว่าแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าได้ตัวบักใหญ่เลยล่ะ
ครับตัวนี้
ตัว
story เขาได้แชมป์ intermediate มานะครับ
ตัวนี้ระดับแชมป์พี่น้อง นี่
ตัวนี้เป็นตัวเอกของผมเลยครับ
ตัวเอกเลยย่างถึกตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันระดับแชมป์อ่าแชมป์อินเตอร์มีเดีย
เมื่อก่อนห้าแสนกว่าก็ไม่ได้ยินครับ
เมียน ตัวนี้ใหญ่จริงนะครับพี่น้องผู้ใดมักใหญ่ๆถึกๆตัวนี้เลยดูแผ่นหลังนะครับเดี๋ยวจะพาดูกล้ามท้ายแล้วก็เบื้องกระดูกโครงสร้างนะครับพี่น้องครับนี่แหละ นี่กระดูกใหญ่ๆท้ายอย่างบึก อ่าเป็นวัวอ่าบด บดเข้มบดจัดเลยบดเต็มนะครับพี่น้อง
บดลึกครับตัวนี้
บดลึกๆเลยนะครับ
จ่ายลูกสั่งได้ครับผสมแดงออกแดงเลยครับ
โคนหางใหญ่ๆนะครับ อ่า นี่ ดูด้านซ้ายเบื้องท้ายมะนาวตัด
ชื่อเจ้าฮาน่านะครับตอนประกวด
โอ้ นี่ดูท่าเดินไปด้วยนะครับเนาะนี่
ดูความใหญ่เขานะครับ
เออเดี๋ยวที่ภาพเบื้องอีกข้างหนึ่งนะพี่น้องครับ เบื้องความใหญ่ผู้จูงนี่ผู้
นี่มาดูฝั่งนี้ครับบุญชู
ฮะ
ฝั่งนี้ครับ
ครับ
ฝั่งนี้ยิ่งสวยครับนี่
คนจูงนี่สูงเกือบร้อยแปดสิบนะพี่น้อง
วัวเกือบหุ้มหัว
เนาะ นี่ เบื้องฟังสายทางใหญ่ทางย่นนะพี่น้องเบื้องทางนี่ เออนี่ ตัวใหญ่ๆนะครับ เออนี่
ตูดเป็นกระมังเลยครับ
นี่เบื้องท้ายนะครับตัวยาวๆพี่น้องครับนี่แหละ
นี่แดดออกสวยมากครับตอนนี้
ใหญ่เพิ่นว่า ใหญ่ปานสร้างยาวปานรถไฟพี่น้องตัวนี้ เออเอาไปจอดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับพี่น้อง
ตัวต่อไปนี่สามแชมป์นะครับ
สามแชมป์กับเป็นงัวเท่าคือกันนะพี่น้องเท่าบดจัดเต็ม
เป็นวัวเทา ตัวเขาเป็นล็อกสตาร์หกสองห้าตัวแรกๆของเมืองไทยนะครับ
ครับ โอ้
แล้วตอนนี้ผมมาบีดใส่กับบีบีบอนสัน
อ่า
ท้องได้สองเดือนกว่านะครับตัวนี้
ครับผม อ่า
ดูนะครับดูความสวยของเจ้ายูสุนะครับ
ชื่อยูสุนะครับพี่น้อง
ชื่อยูสุแต่เด็กๆบอกให้เปลี่ยนเป็นเจ้าหมูเด้งครับ
หมูเออหุ่นคือหมูเด้งเลยวะ นี่นะครับ ยูสุ เบื้องท้ายบักน้าวตัดท้ายนี่ปานไก่กะละมัง
ชัดไหมครับมะนาวตัดเห็นไหมครับนี่
เออ เออ
ใครบอกว่ามะนาวตัดเป็นยังไงดูตัวนี้ครับ
หลังตรงตัวนี้เขาท้องกับพ่อไหนพี่ต้น
ตัวนี้ท้องกับบีบีบอนสันครับรีนาวครับผมใส่ไปเพื่อให้ใบเพชรออกมาสวยเลยครับ
บีบี อ่า อ๋อ
เพราะตัวเขาก็เป็นล็อกสตาร์หกสองห้าซึ่งเป็นรีนาวเหมือนกัน
ครับตัวนี้เป็นล็อกสตาร์เซ็กทองกับบีบีบอนสันนะครับ
นะครับ ครับ มาใส่กับบีบีบอนสันเพิ่งกะว่าให้ใบเพชรออกมานี่สวยเลยครับ
ตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองส่วนสูงเขาอยู่ที่
ตัวนี้น่าจะมีร้อยสี่สิบห้าเป็นวัวไม่ได้เป็นเฟรมใหญ่เป็นวัว
อ่า
smooth smooth สวยๆ
นะครับ
แบบดูดูแล้วเพลินตา
ครับ
บุญชูดูแล้วไม่น่ากลัวดูแล้วดูแล้วอยากดูอีก
คือมันเป็นแบบแบบอ่ากระใหญ่ถือว่าตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องนี่แต่ว่าจะเป็นดูรวมจะเป็นน่ารักน่ารักอีกพี่น้องครับ
ใช่ครับดูชีตนะครับชีตราวชีตเขานี่สวยมากนะครับที่เขาได้แชมป์มาเนี่ยครับลักษณะเขาเป็นแบบนี้
เออ นะครับ อ่ะ ตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดแบบ ไม่อยากขาย
อ่า
นะครับตัวนี้เปิดไว้สองแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อันนี้ไม่อยากขายแล้วเลยนี่
นี่ไม่อยากขายครับ
สองแสนหกนะครับพี่น้องต้อพี่น้องจะได้แบบคุณภาพมาเต็มเลยนะครับเด้อ
สามแชมป์ไปสนามไหนก็ได้แชมป์ครับนี่
ผมนึกว่าพี่ต้นเราสิเปิดไปจากสามขวบบ่แม่นครับสองแสนหก
เอาแบ่งแบ่งให้พี่น้องกันไปเลี้ยงครับ
อันนี้เป็นถือว่าราคาแบ่งปันนะครับในเลือดลอยในเกรดนี่นะครับเกรดประกวดมันใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับดูหนอกดูแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่
นี่ขนาดว่าประหยัดอาหารแล้วนะครับไม่อยากให้อ้วนมาก
ขยัดขนาด
เพราะว่าตอนนี้ได้สองเดือนกว่า
ขนาดลดอาหารแล้วนี่พี่น้องครับ
นี่ครับบุญชูลองมาดูตรงนี้นะครับ
เดี๋ยว
เส้นตะหนอกเขานี่ตรงเป๊ะกับ
หนอกตั้ง
ขาหน้าเห็นไหมครับเส้นหลังไปไปแบบไปสุดปลายหางเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้เบิ้งมุมกว้างๆพี่น้องนี่
เนี่ยครับ นี่ให้ให้เพื่อนๆดูว่าทำไมเขาถึงได้แชมป์มานะครับจุดเด่นของเขาเห็นไหมครับตะหนอกที่ใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่ล้ำหน้าเขาเรียกว่าใหญ่พอดี
นี่ นะครับ อ่า ตรงไม่ตรงกับไรหนาขาหนานี่พี่น้องครับ
นะฮะตรง ไหล่หน้าเลยนะครับแล้วก็เส้นชีสเขานี่สวยนะครับก้อนเนื้อท้าย แบบ
อันนี้อลังการนี่
บรรจุได้เต็มนะครับแล้วก็หลังที่กว้างนะครับหลังหลังกว้างวัวตัวนี้ครบ
ครับ
บีดอะไรก็สวยครับ
อ่ะเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะเห็นเล็บนะครับเล็บจิกๆสวยๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ เล็บ
เป็นวัวที่ใหญ่แต่เห็นไหมฮะเล็บเขาตั้งตรงดี
ใหญ่ ใหญ่ตะวันเล็บสวยก็คือขอขากับเล็บนี่ขึ้นรับน้ำหนักได้สบายพี่น้องครับ
ใช่ครับดูก้อนเนื้อท้ายครับบุญชูให้ดู
ขนหางเอาดูหลายๆมุมด้วยกันนะพี่น้อง
แล้วก็ฟอยหางเขานี่สุดเลยนะครับนี่เขายกขึ้นเฉยๆจริงๆเขาสุด
เออ ครับ
ดินเลยครับนี่
จริงๆครับมันยกเอาละหางลงนี่ยาวเลยเหรอพี่น้อง
ใช่ครับ
นี่เอาดูรวมๆเออ
เดี๋ยวหันให้ดูอีกฝั่งหนึ่งตุมโชว์เจ้ายูสุ
ยูสุ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ยูสุหรือหมูเด้งกันแน่นี่เนาะ
ตัวตัวนี้เนี่ยเป็นลูกรักของ จี เอ็ม เมืองนนท์นะครับ
เป็นแบรนด์ จี เอ็ม บ่
ครับ จี เอ็ม เห็นไหมครับจีเอ็มศูนย์สี่
โอ้ จี เอ็มนะครับพี่น้องเอาดูด้านขวานี่นะครับ
ถ้าใคร search เข้าไปก็จะจะเห็นเลยนะครับเจ้ายูสุนี่
เออ คือ ไปหาข้อมูลเบื้องได้พี่น้องครับ
ครับ
นี่
ตัวนี้มี story ที่สนามประกวดเขาเลยนะครับเจ้ายูสุ
อ่ะ นี่เด็ด อ่ะ
ลูกรักของ จี เอ็ม เมืองนนท์เห็นไหมครับฝั่งนี้ก็สวย
ดูช้าๆไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่ชอบเลือดร้อยนะครับเนาะ
ตัวนี้ดูยังไงก็ไม่เบื่อ
เดี๋ยวต่อ ครับต่อไปถือว่าเป็นทีเด็ดเลยของ
ทีเด็ดครับตัวนั้น จะเป็นวัวที่ขายตัวหนึ่งของผมคือเจ้าปารีสแนทออกมาเลย
อ่า เออ
เป็นวัวแดงตัวหนึ่ง
ผู้ใดเลียวเบิ่งกันนึกว่าปลาลีดพุ่นล่ะครับเพียงมันตัวใหญ่คล้ายๆกัน
จำปารีสผมได้เนาะแต่ขายไปแล้วปารีสตัวนั้นขายไปหกแสน
ใช่ครับ ถ้าใครเคยดูปลาปลาลีดนะครับตัวนี้แบบเดียวกันเลย
ครับตัวนี้เขาเป็นจูดสี่ทับสิบสี่แล้วตอนนี้ท้องกับ
ครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศ
อ่ะเอามาลูกมา เดี๋ยวเด้อได้ให้เพิ่นออกมาก่อนพี่น้อง เอาเป็นคลิปแบบยาวๆไปเลยนะครับเนาะ
ดูนะครับ ดูครับช้างน้อยครับ
เออ เดี๋ยวให้จัดถ่ายนิดนึง อึ๊บ อ่ะเอาแบน
ดูหลังนะครับหลังนี่ขึ้นไปนอนได้เลยครับ
โอเค อ่ะนี่
ตัวนี้
นี่นะครับเดี๋ยวให้เป็นจัด ไว้
เดี๋ยวดูนะครับ
จัดแบรนด์ให้ก่อนนะครับเออ
นี่ครับดูความใหญ่ของเขาครับ
ครับนี่ยังไงปานสร้างได้พี่น้องตัวนี้พี่น้อง <laughs> นี่
ตัวนี้ท้องกับ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศได้สองเดือนกว่าแล้วนะครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดเป็นวัวที่ตัวใหญ่มากๆนะครับพี่น้อง
หนึ่งวัวตัวนี้เห็นเห็นที่ว่า เห็นเลยก็คือเส้นหลังที่เหยียดตรงมากนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ได้ความลึกของลำตัว
ครับ ตัวนี้ท้องกับตัวไหนครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศ แล้วก็เขาเป็นสายของทางไหนครับ
เป็นจูดสี่ทับสิบสี่
สี่ทับสิบสี่ส่วนสูงครับผม
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าจะมีบวกบวกคนเลยพี่น้องมันตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่ย่างเต็มนะครับอ่ะ นี่ พอพี่น้องครับ
สวยไหมครับเหมือนไหมครับเหมือนเจ้าปารีสผมไหม
เหมือนเหมือนเหมือนวัวทางโคลัมเบียเลยพี่ต้น <laughs> มุมนี้ นี่พี่น้อง หุ่น
ยืนเป็นรูปปั้นครับนี่ถ้าได้ยืนแล้วครับ
เนาะ นี่ถ้ามันยืนละพี่น้อง อ่ะ
นี่ครับถ้ายืนแล้วนี่ครับดูเส้นหลังครับมองดูเส้นหลังที่แบบเหยียดตรงมาก
ตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่นะพี่ต้น
ตัวนี้เป็นลูกที่สองในท้องครับ
อ่าลูกสองนะครับพี่ต้นเปิดราคาไว้ที่
ตัวนี้เปิดไว้ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
ตัวนี้สองแสนหกพี่น้องว่าหนาเสือเลยสองแสนหกหมื่นเก้าพัน
เมื่อก่อนห้าแสนครับ
เนาะ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเอาเบื้องรายละเอียดทางท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่ส่วนท้ายนะครับพี่น้อง กระดูกแข้งขาใหญ่ๆเราจะให้เบื้องเงาหาง มาดูตัวจริงนะครับพี่น้องครับบอกเลยว่าเกินคุ้มผู้ใดมักงวดเดินเดินลอยตัวใหญ่ๆนะครับในราคาหลักสองไปถึงสาม
คือตอนนี้คนที่แบบกำลังหาเลือดร้อยไปเลี้ยงผมบอกเหมาะมากครับเหมาะตรงที่ว่าหนึ่งไม่ต้องลงทุนสูงแล้วก็ได้วัวที่ดีพันธุกรรมดีทุกตัวนะครับ
เนาะ ครับ พระเพียงมันตัวใหญ่อีหลีดีครับ นี่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน
สวยไหมมันชูว่า
เนาะสวยสวย
เนี่ยเหมือนเจ้าปารีสผมตรงนี้ครับเส้นหลังเส้นหลังที่เหยียดสวยมากนะครับดูครับ
เนาะ ปารีสนี่หกแสนขายไปนะครับ
ครับแต่ปารีสเนี่ยเขาเป็นอาปาเช่ตะหนอกเขาเลยใหญ่มาก
อ่า
แต่ตัวนี้ จริงๆแล้ววัวตัวเมียเขาจะไม่เน้นตะหนอกมากนะครับ
อืม
เขาเขาว่าถ้าตะหนอกใหญ่เขาจะว่าเหมือนวัวตัวผู้
ครับ
นะครับขนาดนี้พอดีแล้วก็เดี๋ยวพอเขาท้องใหญ่ขึ้นกว่านี้กล้ามเนื้อท้ายเขาจะออกก้อนเนื้อท้ายเขาจะย้อยลงมาอีกจะยิ่งเต็มแล้วก็จะยิ่งสวยกว่านี้นะครับ
อ่ะ ครับ อ่ะมึง ขอขาแข้งขาเอาดูชัดๆก็ วันนี้ในส่วนของวัวท้องชุดวัวท้องเลือดร้อยของพี่ต้นกันอาจจะมีแต่ให้ประมาณนี้นะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีมีอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนั้นเก็บไว้ก่อนครับเจ้าซาร่าเดี๋ยวจะ
อ่ะ เก็บไว้ก่อนตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้อง
ใช่ครับจะเอามาทำคลิปกับวัว ไอ วี เอฟ ทั้งหมดนะครับ
ในรอบต่อไปนะครับเนาะ
ในรอบต่อไป
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ